ครับลูกกำลังออกเต็มเลยครับนี่ครับ
ออกจากสวนอินทผลัมนะครับ ขากลับเรามาเจอ
อันนี้เพิ่งออกนะครับลูกเพิ่งออก
แปลงมะระขี้นกนะครับ เขาทำได้ดีมากนะครับ
เต็มเลยครับ
ตอนนี้กำลังนี่ครับกำลังออกลูกนะครับเนี่ยครับ ลูกสวยงามมากนะครับ
ออกเต็มเลยมะระขี้นกไม่รู้พันธุ์เลยครับลูก
ถ้าใคร ว่างๆนะครับช่วงมีโควิดไม่มีงานทำก็ลองปลูกดูนะครับ
เขียวๆคล้ำๆหน่อยนะครับ
ราคาดีมากช่วงนี้ครับ
สวัสดีช่วงบ่ายครับ อากาศร้อนๆเหลือเกินวันนี้ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามจะครึ่งแล้วครับ แดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ วันนี้อากาศอบอ้าวร้อนมากเลยครับ ไอ้ร้อนก็ดีนะครับ จะได้ ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีสิ่ง ดีๆนะครับมาให้เรียนรู้นะครับ ก่อนที่เราจะพาไปดูแปลงเพาะ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราจะมาแนะนำให้รู้จักนี่ครับ มะระขี้นกครับนี่ครับมะระขี้นกนะครับนี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับเนี่ยครับ ครับนี่ผมไปซื้อมาจากตลาดนะครับนะครับ ซื้อจากตลาด ชั่งดูแล้วสามขีดนะครับสามขีดยี่สิบบาท ก็ตกขีดละหกบาทกว่านะครับ ก็เท่ากับโลหนึ่งก็หกสิบกว่าบาทนะครับน่าสนใจนะครับเนี่ยครับ สำหรับนี่ครับลักษณะของมะระขี้นกนะครับนี่ครับ ผลดิบจะเป็นสีเขียวนะครับผิวขรุขระหน่อยนะครับนี่ครับ มะระก็จะมีหลายพันธุ์นะครับมะระขี้นกป่าก็จะไอ้ลูกป้อมๆกว่านี้นะครับอันนี้ มะระอันนี้ที่เขาปรับปรุงพันธุ์แล้วนะครับนี่ครับ สามารถ สำหรับผลเขานะครับเนี่ยผลอ่อนเขานะครับ สามารถทำไปกินสดก็ได้เลยครับกินน้ำพริกหรือว่าลวกก็ได้นะครับนะครับประโยชน์มากมายนะครับ สำหรับ ประโยชน์นะครับเราจะแปะให้ท้ายคลิปนะครับประโยชน์และ คุณค่าอาหารของเขานะครับในตัวมะระขี้นกนะครับ ถ้าผ่าครึ่งออกมาก็จะเป็นนี่นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ แต่เม็ดแก่เขาจะเป็นหยักๆหน่อยนะครับเม็ดแก่ก็จะมีรอย สำหรับการขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับลักษณะของเถาเขานะครับนี่ครับเขาจะมี ใบอย่างนี้ครับนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเกิดตามป่าตามเขาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะครับ นี่เถาเขานะครับก็เป็นไม้เลื้อยนะครับนะครับนี่ อันนี้เขาเป็นมือเกาะนะครับมือเกาะ มือเกาะก็เลื้อยไปแล้วก็มือเกาะไปนะครับนะครับ สำหรับอายุนะครับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับถ้าปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆนะครับ ก็จะประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับก็จะเก็บผลผลิตได้นะครับนี่ครับ ลักษณะของมันนะครับนี่ครับ สำหรับผมไปถามแม่ค้าที่เขาทำสวนนะครับ ก็ราคาส่งก็จะประมาณโลละยี่สิบบาทนะครับผมว่าผมว่าพออยู่ได้นะครับ ถ้าช่วงใครไม่มีงานทำเลยครับช่วงเศรษฐกิจแย่ๆอย่างนี้ครับช่วงยุคโควิดนะครับ ก็ลองไปปลูกดูนะครับปลูกดูนะครับขายส่งเองหรือว่า ส่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ บางทีเขามีบริษัทนะครับรับซื้อนะครับรับซื้อเพื่อไปทำยาสมุนไพรนะครับนะครับไม่เป็นมะระขี้นกนี่ครับ คุณประโยชน์มากมายนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูสวนเลยครับว่าเขาปลูกกันแบบไหนนะครับ สวัสดีครับบังเอิญนะครับขากลับพอดีผ่านมานะครับเห็นสวนแปลง มะระขี้นกสวยๆนะฮะก็เลย แวะถ่ายให้ดูสักหน่อยนะครับ ที่ถามเจ้าของสวนมาแล้วนะฮะเขาจะส่งตลาดนะฮะเขามารับถึงสวนนะฮะโลละยี่สิบบาทนะครับนะครับ นี่ลูกกำลังออกนะครับ นะครับลูกเขา อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางอีก ใครทำการเกษตรนะครับ มะระขี้นกก็เป็นอีก พืชชนิดหนึ่งนะครับ ดูแล้วจะปลูกไม่ค่อยยากเลยครับนี่ครับเขาจะคลุมผ้าอย่างดีเลยครับนะครับ คลุมผ้ากันนั่นแล้วก็เดินท่อ ท่อน้ำด้านล่างนะครับท่อพี อีด้านล่างด้วยนะครับระบบน้ำหยดนะครับ กำลังสวยงามมากนะครับอันนี้กำลังจะออกลูกนะครับนะครับ กำลังจะออกลูกสวยๆเลยครับ ลูกแปลงหลายแถวมากครับนะครับประมาณสัก เกือบ ห้าสิบหกสิบแถวได้ครับนะครับ อันนี้รั้วเขาจะ ทำแบบไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ขึงด้วยตาข่ายนะครับจะมีตาข่ายแล้วก็ เชือกฟางครับเชือกฟอฟางนะครับผูกนะครับนี่ครับ เชือกฟอฟางก็เอาอยู่นะครับไม้ค้ำหน่อยนึงนะครับ นี่ครับระบบน้ำถ่ายใกล้ ระบบน้ำเขาจะเดินท่อ พี อี เลยครับจะท่อ พี อี เดินเข้าทุกแถวเลยครับใช้ระบบน้ำหยดเลยครับน้ำหยด แล้วก็มีผ้าดำคลุมนะครับ ทำได้ดีมากเลยครับนะครับ เดือนหนึ่งสร้างรายได้ หลายบาทเหมือนกันครับ อันนี้ผลผลิตเริ่มจะออกนะครับ ครับลูกกำลังออกเต็มเลยครับนี่ครับ อันนี้เพิ่งออกนะครับลูกเพิ่งออกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกออกเต็มเลยมะระขี้นกไม่รู้พันธุ์เลยครับ ลูกจะเป็น เขียวๆคล้ำๆหน่อยนะครับ ครับแถวยาวเลยครับ ครับถ่ายภาพมุมสูงสวนมะระขี้นกนะครับ
ท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นสรรพคุณนะครับสรรพคุณ ของมะระขี้นกนะครับสรรพคุณมากมายเลยนะครับท่านลองอ่านลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ